สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามา ชมเส้นทางนะครับความสำเร็จของทีมช้างศึกไทยและทีมชาติไทยนะครับ ในการแข่งขันรายการนะครับชิงแชมป์อาเซียนนะครับปี 2022 หรือ AFF Mitsubishi Electric Cup นะครับ สำหรับเกมนี้นะครับทีมชาติไทยเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติเวียดนามนะครับ ในเกมนี้นะครับมาโน่ โพลกิ้งนะครับใช้ชุดนักเตะนะครับ จากเกมแรกนะครับที่เจอกับเวียดนามในบ้านเวียดนามนะครับโดยนำโดยนะครับศูนย์หน้านะครับปรเมศอาจวิไลนะครับเป็นกองหน้านี้ยืนคู่กับไกรสอนนะครับ ในส่วนแดนกลางนะครับมีธีรทรบุญมาทันสารัชอยู่เย็นนะครับและก็พีรดลฉ่ำรัศมีนะครับ ในส่วนทีมชาติเวียดนามนะครับด้านปาร์คฮังซอเกมนี้ก็ยังคงวางนะครับเหงียนเทียนลินนะครับเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับส่วนตรงกลางก็มี โดฮุงดุงนะครับกัปตันทีมนะครับเติมเกมมาถึงนาที 23 นะครับ อดิศักดิ์ไกรสอนนะครับไหลบอลให้กับ ธีรทรบุญมาทันนะครับสับไก่นะครับด้วยเท้าขวายิงเข้าไปนะครับบอลตรงตะข่ายเข้าไปให้ทีมชาติไทยนะครับนำไป1-0 เกมดำเนินไปนะครับจนนะครับ ในครึ่งเวลาแรกนะครับหมดเวลาลงนะครับทีมชาติไทยก็นำไป1-0นะครับ ในส่วนครึ่งหลังนะครับทีมชาติไทยก็ยังได้ครอบครองบอลนะครับ แล้วก็ต่อบอลกันอย่างสวยงามนะครับ เกมมาถึงนาทีที่ 72 นะครับทีมชาติไทยก็ได้เปลี่ยนผู้เล่นนะครับลงนะครับเปลี่ยนโดยเอาเอกนิษฐ์ปัญญานะครับบดินทร์ผาลาแล้วก็จักรพันธ์ ไพศวรรณนะครับลงมาแทนนะครับปรเมศอาจวิไลนะครับอดิศักดิ์ไกรสอนและก็สหรัฐอยู่เย็น เกมดำเนินมาถึงนะครับ ใกล้จะหมดเวลานะครับในนาทีทดการบาดเจ็บนะครับ ทีมชาติไทยต้องเหลือผู้เล่นนะครับ10 คนเมื่อนะครับ พีรดล ฉ่ำรัศมีนะครับมาโดนใบเหลืองที่2นะครับซึ่งเป็นใบแดงครับไล่ออกจากสนามนะครับ เกมก็ดำเนินต่อไปนะครับ จนหมดเวลานะครับทีมชาติไทยก็ ชนะทีมชาติเวียดนามไปด้วยสกอร์1-0นะครับ รวมสกอร์รวมแล้วทีมชาติไทยชนะไป3-2นะครับก็คว้าแชมป์รายการนี้ไปนะครับเป็นสมัยที่7ไปครองนะครับ สำหรับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมนะครับ MVP นะครับก็ ผู้ได้รางวัลนี้ก็คือธีราทรบุญมาทันนะครับ ก็ได้รับรางวัลนี้ไปนะครับส่วนดาวซันโวนะครับของร่วมกันกับเวียดนามนะครับดาวซันโวธีรศิลป์แดงดานะครับก็คว้ารางวัลนี้ร่วมกับเหงียนเชนลินนะครับของเวียดนามไปนะครับโดยได้ประตูทั้งหมด6ประตูนะครับเป็นดาวซัมโวร่วมกันนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับและให้กำลังใจกับแอดมินเสมอมานะครับ
Vice Excellency Major General
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ ไปชมภาพบรรยากาศนะครับ แห่งความสุขนะครับ คือความสำเร็จของทีมช้างศึกทีมชาติไทยกันเลยนะครับ
And now, the AFF Cup 2022 Trophy AFF President.